สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับทั้ง 3 ตลาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ นะครับร่วงลงมานะ ผมฟังจากการวิเคราะห์ของกูรูต่างชาตินะครับนะในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับไม่ใช่เฉพาะนะใน 3 ตลาดหุ้นนะครับสำคัญของสหรัฐนะครับดาวโจนส์ S&P 500 และ NASDAQ นะครับที่ร่วงลงมา เขาบอกว่าเรื่องของน้ำมันดิบนะครับก็ร่วงลงมานะครับ บิตคอยน์ นะครับแล้วก็ทองคำก็ถูกผลกระทบ นะครับก็ต่ำลงมาแต่ดูเหมือนว่าสายๆหน่อยผมไปดูบิตคอยน์ นะครับมันจะฟื้นขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับกลับเป็นบวกนะ ทางกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติก็มองต่อไปนะว่ามันมาจากอะไร นะครับเขาก็ไปดูที่ ผลตอบแทนนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยนะครับนะมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ดอลลาร์นะครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับนะเขาก็สรุปนะว่ามันเกิดมาจากแผนของการขายนะ คือแผนของการขายเนี่ยนะทำให้ผมนะมองเห็นภาพนะครับที่ผมบอกนะให้ฟังหลายครั้งว่าการลงทุนในระยะสั้นเนี่ยมันคือการเก็งกำไร และเป็นการเก็งกำไรนะที่ถูก วางแผนนะครับจากกองทุนนะครับรายใหญ่ๆนักลงทุนรายใหญ่ๆนะครับพวกนักลงทุนสถาบันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งนะเขาจะเก็งกำไรนะเวียนไปในตลาดต่างๆหลักการของการเก็งกำไรระยะสั้นก็คือซื้อถูกขายแพง เข้าซื้อถูกแล้วก็ขายแพงเวียนไปเรื่อยๆ หรือในบางครั้งนะครับนะถ้ามันเหมือนกับเกมอะครับนะถ้าบางทีเขารู้สึกว่านะนักลงทุนเนี่ยนะจะจับทิศทางอะไรแบบนี้ได้นะ เขาก็จะล้างทีเดียวใช่ไหมก็คือลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียกว่ามันเป็นแผนการ เทขาย คือมันเป็นแผนการเพื่อทำให้เกลี่ยนะให้เรามองเห็นเหมือนกับว่าตลาดทุกตลาดนี่ร่วงหมด คราวนี้ตลาดมันร่วงหมดคำถามคือเงินนะที่มันขายไปไหนถูกไหมฮะเงินที่มันขายไปไหน นะ เราก็จะมองเห็นว่าอย่างการฟื้นของบิตคอยน์ที่เร็ว นะกว่าตลาดอื่นเนี่ยนะเราจะมองเห็นว่า ก็มีเงินนะครับในโยกไปนะในการเก็งกำไรนะต่อในตลาดบิตคอยน์ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปให้ฟังว่าการลงทุนในระยะสั้น ที่ให้ผลตอบแทนไวเร็วและมาก ซึ่งผมเอาตัวเลขมาคำนวณนะครับโดยเอาค่าสูงสุด กับต่ำสุด นะครับในช่วง 1 เดือนก็ดี 1 ปีก็ดีเนี่ย Bitcoin นะคืออันดับ1นะครับที่เหมาะกับการเก็งกำไรในระยะสั้นรองมาคือหุ้นนะครับทองคำนี่ไม่เหมาะเลยนะครับในการเก็งกำไรในระยะสั้นนะเพราะว่า เมื่อเทียบจากสูงสุดกับต่ำสุดเนี่ยนะครับแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะอยู่ที่อัตราส่วน1ต่อ1นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่าการลงทุนในระยะสั้นเนี่ยนะมันถูกกำหนด โดยบรรดานักลงทุนรายใหญ่ นักลงทุนสถาบัน นะครับนักลงทุน ที่เรียกว่าอะไรนะครับเขาเก็งกำไรนะครับหลักการก็คือทำกำไรให้รวดเร็วให้ได้ปริมาณมากนะครับก็คือซื้อถูกขายแพงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นการเวียนนะครับของการ ซื้อถูกขายแพงไปในตลาดต่างๆนะครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นนะครับทุกตลาด ร่วงลงมาหมดเลย ไม่ว่าเป็นตลาดหุ้นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ แม้แต่ Bitcoin นะครับก็มีการร่วงลงมาแต่ดูเหมือนว่า นะมันจะฟื้นขึ้นมาเร็วสักนิดนึง นะครับตลาดทองคำก็ถูกผลกระทบนะครับ นะเขาบอกตลาดน้ำมันดิบก็ถูกผลกระทบ ในขณะที่ ตัวแปรอื่นดูเหมือนนิ่งๆเช่น นะครับดอลลาร์นะครับก็ดูเหมือนทรงๆอยู่ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีก็ดูเหมือนทรงๆอยู่แสดงว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากคำถามคือเงินทุนไปไหนเงินทุนก็อยู่ในรูปของเงินสด เตรียม รอบต่อไปก็แบบว่าเราพอจะคาด คะเนได้เหมือนกันนะครับว่ารอบต่อไปคือเดี๋ยวตลาดทุกตลาดก็จะฟื้นขึ้นมา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันคือการเก็งกำไรมันตอนนี้เป็นแผนในการขายหรือเทขายก็แล้วแต่ นะครับก็จะมีคนเข้าไปช้อนซื้อซื้อซื้อนี่แหละ แล้วเดี๋ยวพอระดับราคาได้ดีระดับหนึ่งนะครับขึ้นถึงสูงเดี๋ยวเราก็จะมองเห็น มีการ ขาย นะมันเป็นแบบนี้ครับมันเป็นลักษณะไซเคิลขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ นะเพราะนี่คือการเก็งกำไรนะครับในระยะสั้นนะครับคราวนี้สิ่งที่นะผมจะบอกก็คือว่าทุกท่านก็ เตรียมตัวแล้วกันนะ เตรียมตัวให้เร็วแล้วกันก่อนจะสายไปคือเตรียมตัว ใครที่จะเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยนะครับเดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนในปีนี้ นะถ้าจะเก็งกำไรระยะสั้นท่านก็ดูแล้วกันว่าอะไรที่เหมาะกับการเก็งกำไรแต่ท่านต้อง เข้าออกให้เร็วนะครับจับทิศทางนะของนักลงทุนรายใหญ่นักลงทุนสถาบันให้ดี นั่นคือการเก็งกำไรไม่มีหลักยุทธศาสตร์อะไรมากครับก็คือซื้อถูกขายแพงเข้าเร็วออกเร็วนะครับนั่นคือการลงทุนระยะสั้นอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำนะครับนี่เป็นข้อสังเกตที่ผมมองเห็น ว่ามันคือเกมของการเวียนนะครับนะตลาดต่างๆแล้วพอถึงเวลานะที่ใครจะจับทิศทางอะไรได้เนี่ยนะแผนเขาจะขายก่อนเพื่อจะรอขึ้นในรอบต่อไปซึ่งผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวไม่นานเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเห็นตลาดหุ้น นะทั้ง3ตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ นะ หรือ Bitcoin นะครับหรือทองคำเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นอีก นะครับแต่มันขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละครับนะเป็นไซเคิลของมันในการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่ในปี 64 ในบรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญนะที่พูดถึง เรื่องของ Big Crash 40% The Bust 80% แล้วก็ The Burst 90% นะซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้ นะเวลาไหนก็ได้หมดเพราะฉะนั้นใครที่เก็งกำไรระยะสั้นอยู่นะท่านจะต้องไวนะครับเร็วนะสังเกตให้ดีนะครับ นะผมเข้าใจนะผู้ที่ต้องการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยต้องการทำกำไรนะครับเพื่อมาชดเชยกับรายได้ที่หายไป ในท่ามกลางวิกฤตนะสาธารณสุขโควิด -19 นะท่ามกลางเรื่องของการล็อกดาวน์ธุรกิจต่างๆค้าขายรายได้หดหายไปบางคนก็จะหารายได้จากการเก็งกำไรระยะสั้นมาชดเชยนะครับมาทดแทนนั่นเอง อย่างที่บอกนะครับอีกนานเท่าไหร่ไม่ทราบ ว่าจะเกิด Big Crash 40% The Bust 80% หรือ The Burst 90% เพราะนั้นท่านต้องแบ่งส่วนหนึ่งนะครับนะในการลงทุนในระยะกลางและยาวซึ่งผมยังมองเห็นว่าทองคำเนี่ย นะมันมีคุณลักษณะที่จะสามารถ preserve wealth solid wealth ของท่านได้นะครับ นะท่านก็ต้องซื้อ insurance ไว้ 10-20% ของสินทรัพย์ท่านด้วยนะครับเพราะเราไม่ทราบอนาคตเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครตอบได้นะครับว่าในปี 64 ปี 65 จะเกิดอะไรต่อไปนะครับ เพื่อความเรียกว่าอะไรฮะการลงทุนในระยะกลางและยาวที่ผมเล่าให้ฟังแล้วอ่ะมันเป็นการลงทุนเพื่อความ มั่นคงและปลอดภัยมากกว่าการลงทุนระยะสั้นซึ่งเน้นการทำกำไร รวดเร็วในปริมาณมากนะครับแต่สิ่งที่ระมัดระวังก็คือ high risk high return นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มองเห็นนะครับแล้วราคาทองคำเนี่ยเข้าใจว่าไม่น่าจะทำ new high นะครับจนกว่านะครับจะเกิด big crash ครั้งต่อไปเหตุผลนะครับเพราะย้อนกลับไปในข้อมูลนะครับในปี 2008 นะครับตอนที่เกิด Great Recession นะครับมี Stimulus QE 1นะครับตลาดหุ้นขึ้นทองคำขึ้น QE 2นะครับตลาดหุ้นขึ้นนะทองคำก็ขึ้นอยู่แต่ว่าเรื่อง QE 3อันนี้ไม่มีผลต่อตลาดทองคำเป็นเพราะว่าตลาดหุ้นมันขึ้นเลยจุด crash ลงมาแล้วนะครับ แปลว่า จับตาดูให้ดีนะครับนะว่าทำไมนะถึงเป็นเช่นนี้ เป็นเพราะว่าเขาต้องการอุ้มตลาดทุนตลาดหุ้นนั่นเอง เมื่อตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับสูงเลยจุด crash stimulus แทบจะไม่มีผลกับทองคำเพราะราคาทองคำในช่วงปี 2011 ใน QE 3 จะแกว่ง sideway และ slide down นะครับ รอ Big Crash ครั้งต่อไปนะครับ ราคาทองคำจะทำ new high อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมที่พูดบรรยายนะถึงเรื่องอิทธิพล QE stimulus นะครับต่อทองคำท่านจะมองเห็นภาพชัดเจนขึ้น และจะเป็นการวางแผนในการลงทุนของท่านในระยะกลางและยาวที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับพินิจพิจารณาด้วยตัวท่านเองก่อนลงทุนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ